Grand War 4 Medieval Strategy เปิดให้บริการในสโตร์ไทยเฉพาะ Android แล้ว Grand War 4 Medieval Strategy คือเกมวางแผนกลยุทธ์แนวยุคกลางที่ให้คุณสวมบทเป็นผู้บัญชาการในตำนานนำทัพแม่ทัพชื่อดังจากประวัติศาสตร์อย่างชาเลอมาญ อัตติลา และบริซาเรียส มาผสานกับกองกำลังชั้นยอดแบบอิสระเพื่อสร้างกลยุทธ์สุดแกร่งในสนามรบที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาโดยคุณจะต้องยึดครองอาคารผลิตยูนิตแบบเรียลไทม์และใช้ทั้งภูมิประเทศสภาพอากาศและสายสัมพันธ์ของแม่ทัพให้เป็นประโยชน์เพื่อคว้าชัยชนะในสงครามสำคัญทางประวัติศาสตร์ เช่นการรบที่แชร์ ลอง หรือการพิชิตของไวกิ้ง พร้อมทั้งสามารถอัปเกรดแม่ทัพปลดล็อกเทคโนโลยี และพัฒนากองทัพจนแข็งแกร่งไร้เทียมทาน สร้างอำนาจสูงสุดของคุณในยุคกลางผ่านระบบกลยุทธ์สุดล้ำภาพแผนที่ที่สวยงาม และการเล่นที่อิสระเหนือใครพร้อมแล้ว หรือยังที่จะสร้างตำนานของคุณในโลกแห่งดาบโล่และไฟสงคราม